คุยหลังเกมในเกมที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดบุกไปพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์สองประตูต่อศูนย์สวัสดีสาวกเวสต์แฮมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมในเกมที่เราบุกไปพ่ายแพ้ต่อ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนที่ผ่านมานะ ว่ามีประเด็นอะไรกันบ้างในสำหรับเกมในค่ำคืนที่ผ่านมา ก่อนอื่นก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องคนหัวค้อนกันมาด้วยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจาก line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเมื่อคืนก่อนเลยครับ โดยที่ฝั่งผู้มาเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดข่าวดีคือได้มิเคลอันโตนิโอกลับมาช่วยทีมได้สำเร็จนะ โดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นอาเรโอล่า แบ็กซ้ายจะเป็นไอเมอร์สัน แบ็กขวาจะเป็นคูฟาว เซนเตอร์ฮาล์ฟสองตัวจะเป็นอาร์เกิร์ตจับคู่กับเคิร์ตซูมากลางรับสองตัวจะเป็นเอสสันอัลวาเรสจับคู่กับคารัมฟิลิป ส่วนแดนกลางสามตัวจะเป็นโมฮัมเหม็ดคูดุส เจมส์วอร์ดเพาแล้วก็จาร์ลอดโบเวน หน้าเป้าวันนี้อย่างที่ผมบอกนะ เราได้มิเคลอันโตนิโอกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง โดยที่เริ่มเกมมามันยังไม่ถึงสิบนาที ทางฟอเรสต์ก็มีโอกาสได้ซัดก่อนนะจ่อๆเลยแต่อาริโอล่าก็ super save ช่วยทีมเอาไว้ได้นะ จังหวะที่นูโน่ตาโอเลสเปิดบอลมาให้กับอีเลนกาได้ซัดแบบจ่อๆเลย แต่ต้องชมความยอดเยี่ยมของอาริโอล่าที่ช่วยทำให้ทีมไม่เสียประตูในจังหวะนี้ หลังจากนั้นเวสต์แฮมมีโอกาสได้สวนนะอยู่จังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่เหมือนว่าจาร์ลอดโบเว่นได้รับบอลมาวิ่งกระชากมาแล้วเปิดสุดเส้นเข้ามาให้ทางคูดุสนะคูดุสได้ซัดไปจ่อๆเหมือนกันแต่ถูกกองหลังของคู่แข่งบล็อกเอาไว้ได้ แล้วก็มีจังหวะ super save อีกครั้งของอาริโอล่าในนาทีที่ ยี่สิบแปด นะ เป็นจังหวะที่บอลชุลมุนอยู่หน้าปากประตูแล้วบอลไปถึงกิบไว้ได้ซัดจ่อๆเลย แต่อาริโอล่าก็ยังคงช่วยทีมเอาไว้ได้ในอีกหนึ่งจังหวะ สุดท้ายก็มาเสียประตูกันจนได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะ เป็นจังหวะที่ทาง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ จ่ายบอลยัดเข้ามาในแดนกลางให้กับอาโวนยีแล้วก็พลิกตัวซัดเข้าไปเต็มๆ หมดสิทธิ์เซฟสำหรับอาริโอล่า ซึ่งจังหวะนี้ผมมองว่า เฮ้ยทำไมมันทะลุไปถึงอาโวนยีง่ายๆอย่างนั้นเลย ตรงกลางอ่ะมันโบมากเลย แล้วซึ่งแบบ อีกแล้วอ่ะ เป็นทุกนัดเลย สี่ห้า นัดหลังมาเนี่ยคือเราโดนแทงจากตรงกลาง ทำให้คู่แข่งเขามีโอกาสยิงประตูแบบจ่อๆไปเนี่ยทุกครั้งเลยหลายนัดมาก และนัดนี้ก็เป็นอีกแล้วจากจังหวะเนี้ยแบบจังหวะที่ผมจำไม่ได้ใครจ่ายน่าจะเป็นโรดิเกสมั้งจ่ายยัดเข้ามาให้อาโวนิยี่แล้วก็พลิกตัวหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดจ่อๆทำให้จบครึ่งแรกเราถูก นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นำไปออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์และเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่กี่นาทีเราก็เกือบเกือบที่จะเสียประตูเพิ่มนะจังหวะที่อีเลงกาได้ซัดบอลเล่เต็มๆข้อเลยแต่อาริโอล่าก็ยังช่วยทีมเซฟไปอีกและความชิบหายก็มาเกิดขึ้นอีก นอกจากจะตามหลังคู่แข่งแล้วก็และก็ยังปั้นเกมไม่ได้แถมยังต้องมาเสียผู้เล่นอีกเป็นจังหวะที่คารัมฟิลิป ไปยกเท้าสูงใส่ กิบไว้ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของเกมถูกใบแดงไล่ออกจากสนาม ทำให้สถานการณ์ตรงนี้เริ่มแย่และนอกจากจะปั้นเกมไม่ได้ สกอร์ตามหลังคู่แข่งตัวผู้เล่นก็กลับน้อยกว่า อยากจะรู้จริงๆว่า มึงเข้าอย่างนั้นทำไมวะ คาร์ลัมฟิลิป มึงเพิ่งโดนใบเหลืองมาช่วงนาทีที่ประมาณ หกสิบแปด เองด้วยซ้ำอ่ะ ทำให้ในเกมเนี้ยจากที่ว่ายากแล้วกลายเป็นโคตรของโคตรโคตรโคตรยากเลย เพราะมันเสียเสียผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางอ่ะ ซึ่งตัวผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางของเราช่วงนี้แม่งก็มีปัญหามากพอแล้ว แล้วนี่มาเสีย คาร์ลัมฟิลิปไปอีก แล้วนั้นน่าจะต้องออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่มีเกมลุกที่จัดจ้านมากกว่านี้อีกนะ และก็มาสุดสุดท้ายแล้วก็มาเสียประตูที่สองจนได้ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก เป็นจังหวะที่วิลเลียมเปิดบอล ผ่านเข้ามาแล้วอีเลนกาชาร์จจ่อๆบอลปิ้นมาถึงทางนิสันโอดอยนั้นได้ซัดโล่งๆแบบเต็มๆ เป็นประตูปิดกล่องในเกมนี้จบเกม น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ มาถึงตรงนี้เรายังไม่ชนะใครเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ คือแบ่งเป็นแพ้สี่ เสมอสี่ โดยที่ในเกมเนี้ยเริ่มมีกระแสของแฟนบอลต่างประเทศเริ่มออกมาต่อต้านไล่มอยแล้ว เริ่มชูป้ายว่ามอยเอา มอยเอา มอยเอากันแล้ว ในตอนนี้เหมือนว่าเริ่มจะไม่พอใจกับผลงานของเดวิดมอยในตอนนี้แล้วกันแล้วนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมมาพูดดูสถิติกันในเกมนี้ดีกว่า โดยที่ในเกมเนี้ยทางฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสยิงถึง สิบเก้า ครั้ง แต่เขาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ถึง สอง ประตู ส่วนที่ทางผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมของพวกเรา มีโอกาสยิง สิบ ครั้ง ไม่เข้าเลยสักลูก คือการได้อันโตนิโอกลับมาแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมลุกความเฉียบขาดอีกอยู่ อย่างที่ผมบอกตัว อันโตนิโอหายไปมันไม่สำคัญเท่ากับลูคัสปาเกต้าเจ็บอะ การที่ขาดลูคัสปาเกต้าเนี่ยทำให้แดนกลางแม่งไม่สร้างสรรค์เลย เมื่อวานแบบตื้อมากเหมือน เหมือนมีตู้เย็นไปยืนอยู่ สามสี่ คนไม่มีการปั้นเกมไม่มีอะไรเลย โดยทำให้ตอนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดของเรา ยังคงอยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะ โดยที่แข่ง ยี่สิบห้า นัด มีอยู่ สามสิบหก แต้ม ส่วนทางเจ้าบ้าน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ แข่ง ยี่สิบห้า นัด มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้ม ซึ่งถ้าดูตามตารางคะแนนแล้วอะถ้าไบรตันชนะนัดต่อไปของพวกเขาได้ เขาจะเก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า แต้ม ซึ่งเขาจะแซงหน้าเราขึ้นไปอยู่อันดับที่ แปด ทันที อ่ะ และในเกมต่อไปเราจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในศึกลอนดอนนะ เกมนี้เดี๋ยวมาคุยกันก่อนเกมอีกที อ่ะ แล้วยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนหัวค้อนกันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่อีกอีกทีในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ